ตัวนี้เป็นตัว Hdmi to fiber นะครับที่สามารถเดินต่อผ่านตัว Splitter ได้ครับ แต่ของเรานะครับผมมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ไม่เหมือนกับเจ้าไหนๆนะครับ แตกต่างกับตัวรุ่นอื่นทั่วไป และวิธีการใช้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม สวัสดีครับผม พี PBASUPPLY นะครับผมวันนี้เราจะพามารู้จักอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่งนะครับผมชื่อว่า Hdmi to fiber ตัวอุปกรณ์นี้นะครับผมพี่ๆช่างนะครับบางคนก็อาจจะรู้จักนะครับผมมีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับแต่วันนี้นะครับผม พี บี เอ นะครับจะมานำเสนอตัวสินค้าที่มันไม่ธรรมดาและเรามาดูกันนะครับผมว่าตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับแตกต่างกับตัวรุ่นอื่นทั่วไปและวิธีการใช้แบบไหนนะครับสำหรับตัว Hdmi to fiber ตัวนี้นะครับผมที่ผมบอกว่ามันแตกต่างกับตัวท้องตลาดยังไงนะครับส่วนใหญ่นะครับผมผมจะเจอปัญหานะครับที่ช่างเขาสอบถามมานะครับ ว่าตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผม มันสามารถต่อแยกได้หลายๆตัวหรือเปล่าครับแน่นอนเลยครับผมว่าท้องตลาดทำไม่ได้ครับ แต่วันนี้ครับผม พี บี เอ ครับนำเข้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้ามานะครับเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้าครับ สำหรับการแก้ไขปัญหาการเดินสายของตัวอุปกรณ์ที่ยุ่งยากให้มาจบด้วยอุปกรณ์การเดินสายเพียงแค่เส้นเดียว ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยครับผม Hdmi to fiber ในรูปแบบเก่านะครับผมตัวนี้จะเป็น Single Mode ครับเวลาเดินสายนะครับผมก็จะสามารถเดินสายเส้นเดียวนะครับผมจาก ที เอ็กซ์ มา อาร์ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็มาแสดงสัญญาณภาพในเทคโนโลยีใหม่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามานะครับตัวนี้ก็สามารถต่อผ่านตัว Splitter ครับไม่ว่าจะเป็นตัว Switch Splitter หรือ พี แอล ซี Splitter ก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายไร้ปัญหาแน่นอนครับ และตัว Hdmi ตัวนี้นะครับผมที่เรานำเอามาเสนอนะครับเป็นตัว Full Function จริงๆครับไม่ว่าจะมีตัวพอร์ต ยู เอส บี นะครับผมสามารถควบคุมเมาส์และคีย์บอร์ดระยะไกลได้แล้วก็จะเป็นตัวช่อง ไอ อาร์ นะครับที่สามารถกดรีโมทระยะไกลนะครับผมหรือควบคุมสัญญาณรีโมทนั่นเองครับ แล้วตัวต้นทางนะครับผมที่เป็นตัว ที เอ็กซ์ ครับตัวนี้ก็จะมีช่องตัว Loop Out นะครับผมที่เอามาเสียบกับตัวจอต้นทางได้ครับแค่ตัวเดียวนะครับผมใช้จบหมดปัญหาแน่นอนครับ และเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับผมมีความสามารถอย่างที่เราพูดจริงหรือเปล่าครับ เริ่มต้นเลยนะครับผมอุปกรณ์ที่เราจะมา test กันนะครับก็จะมีตัวจอสองจอนะครับและเราจะมา test กับตัวเครื่องบันทึกภาพนะครับผมของกล้องวงจรปิดครับ และก็จะมีตัวสำคัญของเราเลยนะครับผมตัว Hdmi to fiber ครับ แล้วก็จะเป็นตัวสายนะครับผมเป็นสาย Single Mode เอส ซี ครับในระยะ สองร้อย เมตร และ สามร้อย เมตรครับผม และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับผมที่จะมาโชว์วันนี้ก็คือ ต่อผ่านตัว Splitter PLC ครับผม แล้วมาดูกันนะครับผมว่าวิธีการต่อจะเป็นรูปแบบไหน ต่อมานะครับผมตัวอุปกรณ์ตัว Hdmi to fiber ของเรานะครับผมก็จะมีแถมตัวสาย ยู เอส บี นะครับผมเพื่อที่จะไว้ควบคุมตัวเมาส์และคีย์บอร์ดได้ครับ เราก็จะเสียบเข้ากับตัวเครื่องบันทึกภาพเลยครับ เพื่อที่เราจะเอาเมาส์นะครับผม ไปควบคุมระยะไกลนะครับ ต่อมานะครับผมเราก็จะเสียบ splitter ให้ออกจอ สอง จอครับผม โดยการต่อผ่านตัว Splitter PLC ตัวนี้เลยครับ แล้วก็ต่อสายต่อมาหาที่ตัวสายไฟเบอร์ออปติกนะครับผมตัวนี้ตัวแรกนะครับเป็นตัวระยะ สองร้อย เมตรนะครับผมตัวล่างนะครับเป็นตัวระยะ สามร้อย เมตรนะครับ ต่อเข้ามาที่ตัว อาร์ เอ็กซ์ นะครับผมตัวส่งสัญญาณภาพครับ เพื่อที่จะเอามาออกจอ สอง จอภาพตัวนี้นะครับผม แล้วผมก็จะลองทดสอบตัวเมาส์นะครับผมว่าจะสามารถควบคุมตัวเมาส์ได้หรือเปล่านะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่เราก็จะเสียบเมาส์ทางเดียวนะครับผมสำหรับตัว อาร์ เอ็กซ์ ตัวแรกเลยครับ ขยับเมาส์ให้ดูกันนะครับ ไม่มี delay ครับผม ออกชัดเจนปกติดีเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องตัวอุปกรณ์ให้ดูกันนะครับผม ตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น user manual ครับ เป็นคู่มือการใช้งานภาษาอังกฤษนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมีตัว Hdmi to fiber นะครับผมตัว ที เอ็กซ์ และตัว อาร์ เอ็กซ์ ครับ ตัว ที เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัว เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับผมมีตัว Hdmi in นะครับผมและ Hdmi out นะครับ เพื่อเป็น loop out Hdmi สามารถออกต้นทางได้ครับ แล้วก็เป็นตัวช่อง ไอ อาร์ นะครับผม ตัวนี้สามารถเอามากดรีโมทระยะไกลได้ครับ และตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม ก็จะมีตัวช่อง ยู เอส บี สอง ช่องครับ แล้วก็จะเป็นตัว Hdmi out นะครับผม เพื่อแสดงภาพออกจากจอปลายทางครับ สาย ยู เอส บี นะครับผมเป็นสายขนาด หนึ่ง เมตรครับ ตัวอะแดปเตอร์ แถมให้ สอง ตัวเลยครับผม สุดท้ายแล้วครับก็จะเป็นตัว ไอ อาร์ นะครับผมเอาไว้ใช้สำหรับควบคุมรีโมทระยะไกลนะครับ ก็จะเสียบ ฝั่ง ที เอ็กซ์ กับ อาร์ เอ็กซ์ ได้เลยครับ และก็จบแล้วนะครับผมสำหรับทดสอบตัว Hdmi to fiber ตัวนี้นะครับผม มันสามารถตอบโจทย์ท่านลูกค้าได้มากมายเลยครับ และปัญหาที่ท่านเจอมานะครับผมสำหรับการเดินสาย Hdmi นะครับไม่ว่าคนที่จะต้องเดินสายหลายๆเส้นเพื่อใช้ตัวอุปกรณ์หลายๆตัว หรือการต่อพ่วง ตัว Hdmi ที่ใช้สัญญาณไฟเบอร์ได้หลายๆจอ ปัญหาทุกอย่างนะครับผมจะจบที่ตัวนี้ตัวเดียวครับ หวังว่าข้อมูลทุกอย่างนะครับผมจะเป็นประโยชน์ให้กับลูกค้านะครับ การนำอุปกรณ์ไปติดตั้งที่หน้างานครับ และวันนี้นะครับผมหากมีข้อสงสัยนะครับผมให้ลูกค้านะครับผมติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี บี เอ ซัพพลาย ดอท เน็ต ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี บี เอ สโตร์ ดอท เน็ต นะครับผม หรือ ไลน์ตามโพสต์นี้ได้เลยครับ เลือกซื้อสินค้านะครับผมเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านลูกค้าได้มากที่สุดครับสำหรับวันนี้นะครับผมผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผม พี พี บี Supply นะครับ ขอบคุณครับ
Zombie Apocalypse.